ย้ำสัมพันธ์อีกครั้ง นิโคล-เท่งตอบกลางรายการซุ่มคบกันจริงเหรอ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาหนาหูว่านักร้องสาวคนดังยุค เก้าสิบ อย่างนิโคลเทริโอกับนักแสดงหนุ่มเท่ง ศักดิ์สิทธิ์กำลังคบกันและได้เตกลงเป็นเฟ้นกันแล้วเรียบร้อย แต่หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ได้ออกมา ปฏิเสธข่าวลือดังกล่าว ล่าสุดในรายการขอข้าวกินหน่อยได้ร่วมพูดคุยกับแท่งและนิโคลแบบเปิดอกเปิดใจอีกครั้งเมื่อสาวนุ้ย สุจิราถามกลางรายการชัดๆว่าสรุปคบกันจริงหรือเปล่า นิโคลตอบกลับแบบไม่ต้องรอให้ลุ้นคำตอบนานว่าไม่จริงค่ะ ทำเอาหนุ่มแท่งถึงกับหัวเราะพร้อมพูดต่อว่า คิดหน่อยนึงตอบซะตรงเลย ก่อนที่นิโคลจะพูดถึงหนุ่มแท่งว่าจริงๆสเปคเธอก็แบบนี้แหละชอบแบบนี้ และขอให้รักเดียวใจเดียวแค่นี้พอ ก่อนจะเผยว่าเราเป็นพี่น้องกันเท่านั้น เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดทุกประเด็นที่สงสัยนะคะ